สวัสดีครับ ผมฮิปโปนะครับ หรือถ้ารู้กันในนาม ดูนะครับ ใน อินเทอร์เน็ต ก็วันนี้จะมา ทำ review เกี่ยวกับเกมนี้ Rockman Xover เห็นเขาว่ามันไม่ดี หรือไงก็ไม่รู้ ความจริงผมลองแล้ว มันก็ จะว่าไงดีอะก้ำกึ่งนะครับ ก็คือตอนแรกเกมมันจะให้โหลดมาด้วยความ ขนาด 20 กว่าเมกะไบต์ ทีนี้มันก็โหลดเพิ่มเมื่อกี้หน้าจอเมื่อกี้คือจริงๆโหลดเพิ่มนะครับ มันรวมแล้วอะทั้งหมด 40 กว่าเมกก็ไม่ได้เยอะไม่ใหญ่มาก หน้าจอนี้ก็เป็นล็อกอินนะครับ ผมนี่คือเครื่องอีกเครื่องหนึ่งของผม ก็เริ่มเกมสตาร์ตตรงนี้ แล้วก็เขาให้ใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่ไป เอาฮิปโปแล้วกัน ก็ ลงทะเบียน โอเค ออกอีกนิดนึงนะครับ นี่คาริงกาอีกนิดนึงนะครับ คือเครื่องนี้เป็น iPad นะครับ เกมนี้ถ้าจะเล่นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ต้องมีอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ผมก็เลยต้องใช้กับ wireless แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมใช้ iOS เครื่องนี้เป็น iOS 4 เพราะฉะนั้นคือคิดว่าเก่าก็ยังใช้ได้ครับ iPad ก็เป็น iPad 2 ก็เกริ่นตามเรื่องไป ผมไม่อธิบายมากแล้วกัน คือจะบอกว่าเกมนี้แม่งโหลดนาน ก็อย่างที่รู้กัน มันก็เหมือนเดิมที่คนเขาเล่นกันนะครับ นี่ก็ tutorial ยิง ศัตรูอยู่ข้างบนก็โดด ก็ไม่ต่างอะไรกับที่เคยเห็นกันนะครับ ก็ยิง นี่ก็ชาร์จอัตโนมัติ ก็ยิง ก็ไม่มีอะไร ค่อนข้าง ส่วนนี้ครับ มันจริงๆมันก็ค่อนข้างเหมือนกับ โอ้ยอย่าโฟกัสหลายทีดิลูก มันก็ค่อนข้างเหมือนกับที่ไอ้ video demo ที่ให้ดูมาครับ ส่วนที่จะต่างกันนิดนึงจริงๆก็คือ boss fight ระเบิดตุ่ม แค่นี้เอง จบแหละด่าน อันนี้เป็นด่าน demo มันก็เลยเป็นออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจบ demo แล้วจะเอาของจริงให้ดู Level up ก็คือเกมนี้เป็น MRPG กึ่งๆนะครับ ก็มีเลเวล มันก็จะมี2อันคือ EP กับ Cost Cost เนี่ยเอาไว้ใส่การ์ดนะครับ ตัวเราใส่การ์ดได้ EP ก็เป็น stat ค่า stat ของเราเก่งไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป Cost ก็คือ ใส่การ์ดได้กี่ใบใส่การ์ดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็เมื่อกี้ชนะมันจะได้ stat point มา ถ้าจะเพิ่ม cost ก็ต้องใส่2 stat point ถ้าเพิ่ม EP ก็เพิ่ม1 stat point แต่เมื่อกี้มันเป็นอัตโนมัติเขาเพิ่มให้เราแล้ว ไม่ต้องทำอะไรกับมัน แล้วไงต่อ หน้าจอนี้นะครับ ก็คือหน้าจอที่ว่า ต่อไปจะเป็นบอสหรือเป็นอะไร ส่วนข้างล่างนี่คือ พวกที่เล่นออนไลน์กับเราเนี่ยแหละ ก็คือใครที่เพิ่งชนะกับเราอะไรบ้าง ก็คือไอ้ชนะตัวนี้ไปแล้วบ้าง ก็คือถ้าเรา trick เราก็ add แทนเขาได้ แล้วก็ถ้าไปเจอด่านสุดศัตรูบอสใหญ่ แบบบอสพิเศษนะครับ ก็จะเล่น team battle ได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็น review ทีหลังนะครับ เรื่องทุก team battle ทีหลัง เอาอันนี้ให้รอดก่อน เร็วสิลูก อินเทอร์เน็ตอย่าช้า เนี่ย การ์ดที่ว่าคือเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือจะมีการ์ดใส่การ์ดได้5ใบ แล้วก็เราก็จะเก่งขึ้นตามนั้น สังเกตว่าเมื่อกี้สี Rockman 3ตัวนั้นสีไม่เหมือนกัน ก็คือถ้าเรามีเปลี่ยนการ์ดสี Rockman ก็จะเปลี่ยนนะครับ บางคนก็จะสีเหลืองบางคนก็จะสีนู่นสีนี่ ตัวไอ้เครื่อง main ของผมสีเหลือง ไอ้สีเขียวอี แต่ตอนนี้เป็นสีเทา เพราะไม่มีอะไรเลย ที่บอกต่างก็คือเป็น turn-based เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย จะใช้ Charge Shot พร่ำเพรื่อไม่ได้ ต้องใช้ชาร์จต้องยิงธรรมดาก่อน ทีเนี้ยพอตรงดนตรีอ่ะชาร์จตรงนี้ก็เกรดตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้เราใช้ Charge Shot ได้แล้ว เราก็ชนะ มันดูง่ายๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้พอจริงมันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่า ตอนที่เล่นกับบอสใหญ่อะครับ ที่ว่าเป็น team battle ที่ว่าเนี่ย ก็มีผลนะ ค่อนข้างต่างกันนิดนึง อันนี้จบแล้ว ทีนี้เรา จะเอาการ์ดได้จากไหน ก็ไปซื้อการ์ดจากไอ้กาชาปองเนี่ย บอกไว้ก่อน เกมเนี่ยมันมีหนองหน่วยเงินข้างบนตรงนี้คือเซนนีอันนี้เป็นเคลน ตอนเนี้ยเคลนต้องเสียตังค์เป็นเงินจริง ผมก็เลยใช้บอกว่าตอนนี้เราได้เซนนีแต่ในเกมเท่านั้น ก็ไม่ใช่เคลนเครสโตเครสก็ตอนนี้ก็ได้แค่ การ์ดแบบ normal แพ็ค2อันแรกมันเป็นแพ็คพิเศษสำหรับคนที่เสียตังค์เล่นเท่านั้น ก็ช่างของมัน เราไม่มีตังค์ ถ้าซื้อ5ก็แถม1ก็2ก็คือเสียเนี่ยตอนนี้ไป1,000มี200เซนแพ็ค100เซนนีก็ซื้อ5ก็จะแถม1ก็ซื้อ5แล้วก็จะได้การ์ดอะไรติดหน้าจอ นั่น เลการ์ด ก็ได้การ์ดก็จะทำอะไรก็ได้ ก็มีนะ ก็การ์ดนู่นการ์ดนี่ การ์ดนั่น การ์ดโน่น ไม่มีอะไรเลย อย่างแย่ ทีนี้ก็เข้าถึงจอ หลัก จอหลักเลยสิลูก อย่าช้าลูก อ๋อบอกไว้ก่อน อันนี้คือ ปฏิทินครับถ้าเราเข้า login 1วันก็จะได้อะไรตามเนี่ยก็คือ login วันนี้ได้1พัชนี พรุ่งนี้คงได้กระป๋อง E อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่เคยไม่ลองขนาดนั้นก็เพิ่งออกวันเนี้ยนะ อันนี้ก็อธิบาย รอบหนึ่ง เราก็ไม่ฟังเพราะเราขี้เกียจฟังแล้วเย่ เอ้ยสกี โอเค นะครับตอนนี้หน้าจอมีเยอะไปหมดเลยนี่หน้าจอจัด อุปกรณ์อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ นี่ก็เป็น quest ทำ quest อันนี้ก็เป็น team battle ใช่ป่ะ team battle ใช่ไม่มีเพลงก็ทำอะไรไม่ได้นี่ master robot ก็คือ อย่างที่ผมว่าที่ต้องสู้กับเป็น team battle บางทีนี่ก็มี shop ไม่สนใจไปที่กระชับปองอันนี้ก็ดูเพื่อนแล้วก็นี่ก็ setting ธรรมดาครับแล้วก็ไปดูนี่ก่อน ผมพูดจริงๆครับส่วนตัวผมเล่นแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับก็โอเคนะ ในเราเกมฟรีถ้าเราให้จริงๆก็คือตอนนี้ก็คือจะอัปเกรดไหมอัปเกรดการ์ดไหมเราก็ไม่อยากจะอัปเกรดอะไรมากช่างมัน ก็จะมีขายการ์ด เราก็ยังไม่อยากขายเพราะเราไม่มีการ์ดอะไรอยู่แล้วนี่ก็คือใส่เกราะนะครับ พอเราจะเปลี่ยนเกราะได้เกราะก็จะหาในเกมได้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเกราะเลยเพิ่งเริ่ม แล้วก็มานี่ดีกว่าจัดการ์ด อันนี้คือจัดอัตโนมัติไหมบอกว่าจัดอ่ะเราก็เรียกให้เขาจัดอัตโนมัติให้เราแล้วกันเราก็ไม่รู้จะจัดยังไงดี อย่างนี้เห็น ตอนนี้ที่บอก cost ก็คืออันนี้ครับมี7จาก8แล้ว cost จะดูจากไหนก็คือเราคลิกที่นี่ เราจะเห็นข้างๆว่า ตรงนี้เขียนว่า cost 1ก็คือ การ์ดนี้ใช้ cost 1สมมติถ้าเป็นการ์ด rare นี้ นี่ cost 3ก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้จน สมมติถ้าจะใส่มีอะไรคอสองบ้างเนี่ย จะใส่คอสองให้ดู คอสหนึ่ง คอสหนึ่ง นี่หนึ่งก็โอ้ตายละ นี่คอสองเอาออกไม่ได้ มันไม่เก่งอ่ะเอานี่ออกก่อนก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็คอสามใส่ไปแทน ก็ขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้าเราจะเอาอันนี้ไปแทนในนั้นโดยตรง ปึ๊บ เกมก็จะถามว่าเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนแล้ว stat เป็นอย่างนี้นะเราก็เปลี่ยน ถามว่าทำไมคอสองมันดีกว่าเพราะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับสีครับสีมันลิงก์กันอยู่ แสดงว่าการจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อกี้สีเหลืองมันเลยห่วยกว่าอันอื่นจริงๆมันก็เก่งกว่าอันอื่นแล้วนะ ถ้าดูตาม stat แล้วนี่ stat ก็ดีกว่าเขา แต่ว่าเพราะว่ามันลิงก์กันอยู่มันเลยเก่งกว่ากัน ตอนนี้รู้สึก กล้องผมแบตจะหมด งั้นเราก็สาธิต quest กันง่ายๆเดี๋ยวแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ ผมขอระยะสาธิตแค่อันเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าทางจะไม่ไหวแล้ว สู้กับเพนกวินตอนนี้ตัวมันในเลเวล1อยู่มันก็คงกระจอกงอกง่อย ก็เหมือนเดิม มีการ์ดตก เก็บการ์ดได้แล้วก็ได้ของการ์ดเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่การ์ดที่ได้จากพวกด่านพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดไม่ค่อยดีนะครับสู้การ์ดจะปองไม่ได้ ได้ตัวใหม่โอ้ทำไมได้ของดีวะ เพิ่งพูดว่าได้ของไม่ดีไปแบบ อ๋ออย่างนึงครับไอ้พวกไอ้ตอนเก็บการ์ดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่ว่าเปลี่ยน transaction เนี่ย ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีอ่ะมันจะค้าง มันก็ไม่ได้ว่าเรียนอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันจะช้ามาก หน้าจอโหลดก็ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีมันก็จะช้ามันก็จะโหลดไม่นะก็จะโหลดนาน นะครับ ก็นี่ก็ ประมาณนี้นะเกม ทีนี้ถามว่าทำไมด่านมันสั้น ก็เพราะคงเพราะอินเทอร์เน็ตด้วย เดี๋ยวมาด่านจบแล้ว ก็มีพวกนี้ไอ้พวกที่เล่นกับเราเหมือนกับเราเนี่ย เราจะ add ไปก็ได้เอา add ดูให้ดูก็ได้เอาใครดี King Fighter แล้วกัน เท่ดี ชื่อ แล้วก็ดูได้ว่าเขาใส่อะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยเก่งนะ อีกเครื่องหนึ่งผมเก่งกว่า แล้วก็ add friend ไป ถาม add friend ได้อะไรถ้าเราเขาไปสู้กับบอส เราก็สู้กับบอสกับไปสู้กับบอสกับเขาด้วยก็ได้หรือถ้าเราสู้กับบอสเข้ามาช่วยเราก็ได้ ประมาณนั้นครับ มีอะไร อย่าค้างสิลูก อ๋อ คือพูดตรงๆนะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายมาก แต่พูดตรงแต่ก็คือก็มันก็ไม่ได้ดีมาก และสำคัญที่สุดคือมันช้าเนี่ยแหละครับปัญหา นี่เท่าไหร่คอสเท่าไหร่วะคอส3นี่น่า อันนี้คอสเท่าไหร่ คอส1ไม่มีใส่แทนแล้วกันเอานี่คอส3ว่ะ โอ้ย เอาคอส2ไม่ใส่ นี่แน่ พลังน้อยพลัง HP ลดลงแต่ Attack การเพิ่มขึ้นเอาดีไหมผมเอา เมื่อทำไมเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละครับ ทีนี้ทำไมด่านเมื่อกี้สั้นแล้วไอ้เพนกวินไปไหน ก็คือจริงๆแล้วอ่ะด่านหนึ่งมันจะแบ่งเป็น5 section กลับไปด่าน select ไป อ๋อลืมอธิบายไปอีกอย่างหนึ่ง นี่คือ EP ครับ EP ก็คือเราสามารถเข้าไปในด่านนั้นแต่ละด่านได้ต้องใช้ EP อย่างเช่นจะเข้าสู้เนี้ยต้องใช้4เมื่อกี้ใช้4ไปแล้วมันเหลือเท่านี้เลขที่เห็นเนี่ยที่นับถอยหลังอย่างเนี้ย ถ้าเหลือศูนย์เมื่อไหร่มันจะเพิ่ม EP เพิ่ม1ก็คือพูดง่ายๆ เราเล่นติดกันนานๆไม่ได้ครับเราก็ต้องเล่นจน EP เป็น0แล้วก็คงต้องรอให้มันเต็มให้มันเติมใหม่ อย่างนี้ครับ แต่ถามว่า EP จะเพิ่มยังไงได้เร็วๆบ้างก็ต้องใช้ถัง E ถัง E ต้องใช้ตังค์ซื้อไอชี้ใช้เคสซื้อก็ต้องใช้ตังค์จริงซื้ออีก ผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่ เท่าที่ก็ตอนนี้ก็เล่นเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันคนเราบ้านจน ไอ้นั่นน่ะไอ้ก้อนพลังอะครับจริงๆอะเป็นก้อนเก็บเพิ่มเติม EP ไอ้เล็กๆที่เห็นเมื่อกี้เป็น map นะครับถ้าเก็บ map ครบเราก็จะสามารถไปสู้กับบอสใหญ่ได้ไม่ใช่บอสใหญ่ดิบอสพิเศษได้ ได้อะไรบ้าง ประมาณนั้น ดีมากเลยเมื่อกี้เก็บ map ได้จะได้อธิบายเรื่อง map นี่ ขึ้นมามี map มี9ส่วนถ้าเก็บครบ9ส่วนก็จะไปด่านพิเศษได้ คาริงก้าจ๋า มาพอดีเลย นี่ level up ก็คืออย่างที่เกตเดี๋ยวบอกเมื่อกี้ถ้าเพิ่ม EP เนี่ยเพิ่มความเก่งก็จะเพิ่มเนี่ย1แต่ถ้าใช้ cost เพิ่ม cost เนี่ยกดทีก็เพิ่ม2ทีละใช้ทีละ2อ่ะ ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้ ผมชอบเพิ่ม cost ก่อนจะได้ใช้การเทพได้ โอเคยืนยันไป ไปต่อ บอสที่ว่าก็คือ ไม่ใช่ละ boss battle คืออันนี้ครับ ที่ว่าถ้าเก็บ map ครบได้ก็ถึงจะเยอะอันนั้น ทีเนี้ยมันไม่มีมันยังเก็บไม่ครบมันก็เลยเป็น keep out นะครับ ก็ แต่ ถ้ามีพอควรก็ใช้ เข้าไปสู้ได้ มีไอ้ map ครบแล้วก็ไปสู้ได้ ตอนนี้ก็ต้อง สู้พวกนี้ไปก่อนนะครับ ก็มันก็มีแค่เนี้ย กาก ถ้าให้พูดตรงๆ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายมาก คือ พูดตรงๆนะครับเมื่อกี้ผมเล่นตอนที่ผมเล่น ลองเกมเนี่ย ผมก็มันกากแหละ แต่มันก็แบบ ก็แหมของฟรีอ่ะ แล้วก็ ขนาดนี้แล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะซื้อเผื่อจะได้ของดี โชว์ระหว่างนี้ก็พูดไปเรื่อย ก็คือถ้าใครมีโอกาสได้ไปซื้อ จะมาซื้อพวกนี้ได้นะครับ โอ้ ได้กัสแมน ก็คือถ้าใครมีโอกาสซื้อ เกมนี้ได้ ก็คือคนอย่างเลือกซื้อเลือกโหลดดีกว่าเพราะมันฟรี ถ้าใครมีโอกาสโหลดได้ผมแนะนำว่าโหลดมาเหอะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นน่ะ แต่ก็อย่างว่ามันก็ไม่ได้หนุกมากแล้วมันบางเนี้ยโชคดีนะครับช่วงนี้จังหวะที่ว่าเน็ตมันเร็ว จังหวะเมื่อกี้ที่ผมลองเล่นเนี่ยโอ้โหกว่าจะโหลดบางทีกว่าจะโหลดเสร็จรอเป็นชั่วโมงเลย ไม่ถึงชั่วโมงหรอกเล่นรอนานเหมือนกัน10 นาที แต่ก็เนี่ยฮะ อย่างที่เห็น ก็มีอยู่แค่เนี้ย โอ้โหใช้ คอสกันสิ้นเปลืองมาก ก็ไม่มีอะไรครับ มีอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะลองจัดต่อละ นะครับ ก็ จบสไลด์สอน Rockman Xover ถ้าใครมีอะไรสงสัยถามผมได้ ผมก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้พูดในนี้มี screenshot เยอะแยะ เดี๋ยวผมจะเอา screenshot ลง ในสักที่หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม ก็ขอให้มีความสุขกับการ ดูไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผม add ผมด้วย ผมชื่อว่าชิปโป อีกเครื่องนึงชื่อว่าดูดู ก็ถ้าเจอก็ add มาได้ครับ ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ